เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับขอทุกคนมีกันอนันต์นะครับ สำหรับใครที่เข้ามานะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติทั่วไปนะครับผมที่คุณจะสามารถเข้ามารับชมข่าวในช่องเราได้นะครับผมได้อัปเดตข่าว2เรื่องด้วยกันนะครับผม OnlyFans นะครับผมซึ่งผมอยากจะใช้เป็นภาษาไทยนะเพราะว่ามันดูแบบ เฮ้ยมันใช้ได้ป่ะจริงๆข่าวนี้มันมีข่าวมานานแล้วนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าผมรอให้ทุกคนเอามาลงก่อนนะครับผมจะได้แบบเป็นคนท้ายๆในการลงนะแต่เชื่อว่า YouTube น่าจะไม่ค่อยมีคนลงนะ <laughs> นอกจากผมนี่แหละ เนื่องจากว่าเราทิ้งลิงก์ไม่ได้นะครับผมแล้วก็เอาแนวนำเสนอของแนวข่าวเฉยๆนะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะติดแบนนะครับผมแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องหาของตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม ในคือใครหนึ่งนะครับผมของ OnlyFans เขาได้กล่าวไว้ว่า ภารกิจของเราคือการส่งเสริมให้ครีเอเตอร์มีศักยภาพสูงสุดคุณลักษณะนี้เป็นลักษณะขั้นตอนแรกในการสำรวจบทบาทที่ NFT สามารถเล่นได้บนแพลตฟอร์มของเรา นะฮะประมาณนั้นคร่าวๆครับผมซึ่งโอกาสที่เราจะได้เห็นเว็บไซต์ผู้ใหญ่นะครับผมที่จะยอมรับคริปโตนั้นก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในต่อไปซึ่ง OnlyFans กับ Twitter นั้นก็ได้ทำรูปแบบนั้นขึ้นมาแล้วนะครับคือรูปแบบไอ้หกเหลี่ยมนะครับผมที่สามารถยืนยัน NFT ของตัวเองได้นะครับแน่นอนที่สุดว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเรามองว่าผมสำหรับผมมองนะครับผมในหลายมิตินะครับที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะ อันนี้ต้องดึงมุมมองของพี่มหาชัยมาด้วยนะครับผม พี่มหาชัยกล่าวไว้ว่าการที่เราใช้รูปแบบNFT นะครับผมในการยืนยันตัวตนนะครับผมมันจะทำให้เราอาจจะเจอปัญหาในอนาคตได้นะครับผมเช่นแก๊งอาชญากรนะครับผมข้ามชาติที่จะเข้ามา จับคุณนะครับผมมัดนะฮะแล้วก็หักนิ้วคุณนะครับผมหรือทุบแขนคุณให้หักนะครับผมหรือทุบหน้าคุณนะครับผมซึ่งอาจจะดูโหดร้ายนะครับผมแต่จริงๆแล้วฮ่องกงนะครับผมอเมริกานะครับผมมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเยอะมากนะซึ่งสำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่ดีนะสำหรับใครหลายคนที่ ไม่ระวังเรื่องโซเชียลนะครับผมและเป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างร้ายแรงมากนะครับผม ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเคสฮ่องกงหรือไต้หวันนะครับผม รู้สึกจะทั้งสองที่เลยมั้งมันมีเคสที่แบบไปแลกเปลี่ยนเพื่อป้องกันการแบบ ความ การตรวจสอบนะ พอเขาไปแลกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาก็โดนจับมัดไว้นะครับผมแล้วก็ รีดรหัสนะครับผมจากตัว wallet นะครับผม hardware wallet นะสุดท้ายนะครับผมก็โดนเอาเงินไปนะครับพร้อมทั้งถูกทำร้ายจนแขนหักนะครับผม อเมริกาก็มีนะครับผมล่อลวงไปนะครับแล้วก็โดนฆ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวเคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าช่วงไหนนะยังไงก็ตามนะครับผมเราในประเทศเรายังไม่เจออย่างนั้นนะครับผมแต่ในอนาคตผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆนะกฎหมายมันเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะเจอเหตุการณ์อย่างนั้นได้นะครับผมแต่ผมอยากจะพูดหลายๆครั้งนะว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับผมหรืออย่าไปแลกอะไรที่มันนอกเหนือจาก exchange นะเพราะว่ามันเพื่อความปลอดภัยของคุณและตัวเสถียรภาพของชีวิตของคุณด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะครับในข่าวที่2นะครับผมที่ผมจะพูดถึงขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเพราะว่ามันได้อรรถรสกว่านะครับผมข่าวแรกเป็นภาษาไทยเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนได้อ่านกันนะครับผมเพื่อป้องกัน การโดนแบนจาก YouTube นิดหน่อยนะฮะ Breaking Squiggle นะครับผมมันเป็นตัว Doodle ตัวหนึ่งนะครับผมที่เขาทำขึ้นมานะเป็น NFT ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งปัญหามันก็เกิดขึ้นนะครับผมที่มันถูก delist ออกจาก OpenSea แล้วก็ rug rare ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เขาถูกประกาศนะครับผม 57 แผ่นนะครับผมในการตรวจสอบนะครับรายละเอียดนะ ซึ่งเขาบอกว่ารายละเอียดของมันเนี่ยมีการที่มี 2 กระเป๋านะครับผมที่ scam นะครับกับ rug pull นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงสูงสูงมากนะครับผมและเป็นอะไรที่แบบไม่ work นะ หลายๆคนอาจจะเคยเข้าไปซื้อนะครับผมเช่นตัว League of Square นั่นแหละ League of Deviant นะครับ Bing นะครับผมแล้วก็Wow of Grim นะครับผมพวกนี้ครับผมที่มันเป็น rug pull กับ scam นะครับผมดึงพรมออกมานะ ซึ่ง report ที่เกิดขึ้นนะมันโดนขโมยไปประมาณ 10 ล้านเหรียญแล้วนะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะมีโอกาสที่คุณจะโดนนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าเขาประกาศก่อนนะฮะแล้วก็ปิดรูปแบบการขายของไอตัวNFT ตัวนี้ไปนะครับผมจาก Squiggle เดี๋ยว ว่าต้องอ่านอะไรสักอย่างผิดแน่ๆเลย ภาษาอังกฤษผมค่อนข้างตกต่ำมากนะครับผมอย่าว่ากันนะครับ มาพูดกันได้นะเรื่องภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับผมแต่คือผมเป็นคน คือหลายคนไม่กล้าพูดนะ แต่ผมกล้าพูดนะครับผมอาจจะผิดถูกผมไม่ได้คือ
At Squiggles. At Squiggles.
Squiggle โอเคถูกครับผมไม่มีอะไรผิดนะฮะ เมื่อเราทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับเขาตรวจสอบปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่ไอตัวที่เป็นเจ้าของกระเป๋านะฮะผมที่มันทำเนี่ยสองสามกระเป๋าเนี่ยมันเป็นคนที่วางแผนมาอย่างดีนะครับผมแล้ว paper ที่ออกมาเนี่ยเขามาตรวจสอบหลาย ๆ ครั้งนะครับผมถึงแม้ไอตัว Squiggle นะครับผมจะบอกว่าคอยสิบอกได้ทำผิดอะไรนะ ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยทำไมต้องมานี่ฉัน ซึ่งเมื่อเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับผมเราก็ได้แต่มองแค่ว่า มันไม่มีความปกติเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้อันหนึงที่ผมรู้สึกว่าแปลกใจอยู่นะ อย่างน้อยที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่เข้าไปซื้อนะครับผมหรือเผื่อเข้าไปซื้อนะครับผมก็พุทโธธรรมสังโฆกับเขากับตัวเขาได้เลยนะ ถึงแม้ว่าตัว community เขาจะใหญ่หรือแข็งแกร่งนะครับผมแต่กระเป๋าที่เป็นกระเป๋า อยู่ภายในนะมันมีปัญหาจริงๆนะผมแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆนะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมในการเข้าซื้อ NFT นะไม่ใช่บาง NFT บางตัวดีเลิศประเสริฐศรีนะครับผมอย่างตัวผมอย่างเงี้ยที่ซื้อ Line of Asuna นะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวนะครับต้องเข้าใจก่อนนะ ถึงแม้ราคาขึ้นหรือลงมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับกับความรู้สึกของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับ ผมจะเอาข่าวที่ทั้งดีและข่าวทั้งเลวร้ายมาพูดให้ฟังนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแต่ผมน่าจะพูดไม่ได้ในช่องแน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันเป็น ครับนะครับผมซึ่งอันนี้ น่าจะพูดได้แหละแต่ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ ในส่วนตัวของผมนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ เฉยๆนะครับผม Meta Night Club นะครับผมซึ่งมันก็เป็นออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นะ อันนี้ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ไปติดตามดูเองนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับผม